นี่ก็จะใช้เครื่องในการสูบ ใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำออกจากสา ทั้งหมดสองเครื่องทั้งหมดเลยค่ะ
เสียงเครื่องสูบน้ำดังสนั่นหวั่นไหวทั่วทุ่งนา มา ยายตาน้อยพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
เหลือน้ำอยู่ประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์ ปลาก็กำลังไหลลงมาเรื่อยๆ ค่ะ ปลากำลังไหลลงมาเรื่อยๆ โอ้โห อยากโดดลงเก็บเด้พุ้นน่ะ ปลาเข็งมีแต่โตใหญ่ๆ แม่ค่ะ ปลาเข็ง ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้นี่จะเป็นปลาธรรมชาติ บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อค่ะ
เสียงเครื่องที่ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่กลางทุ่งนา นั่นก็เป็นการหาปูหาปลาของชีวิตชาวชนบท เป็นการสูบน้ำออกจากสาปลาเพื่อที่จะหาปลาเอาไว้อยู่ไว้กิน เหลือกินก็เอาไปขายค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาจะพาชมการสูบน้ำออกจากสาปลาเพื่อเอาปลาสาหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ข้างบนก็จะเป็นสาน้ำ ซึ่งเอาไว้เลี้ยงปลา เหลือจากน้ำเลี้ยงปลาเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรกรนำเด้ค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินแหน่ ปลูกแตงแด่ ข้าวโพดแด่ พู้นล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขียวๆ อยู่น่ะ ริบๆๆ อยู่น่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาย่างไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สาที่ขุดทั้งเบิด 20 หน่วยนี่ บ่ได้เอาน้ำมาจากไสเด้อพี่น้องเด้อ คิดเบิ่งเอาว่าบริเวณนี้มีสาอยู่ประมาณ 20 กว่าหน่วย แต่ว่าเป็นของเฮาเองนี่ 20 หน่วยค่ะ เป็นน้ำที่เกิดจากน้ำธรรมชาติ ซึ่งผุดขึ้นมาจากพื้นดิน บริเวณแถวนี้ตั้งแต่ปู่แต่ปู่ ตั้งแต่พ่อแต่แม่มาพู้นล่ะ เพิ่นเลยเอิ้นว่าบ่อน้ำบุญค่ะ เอาย้อนมาเบิ่งทางสาที่ว่าสูบน้ำเอาปลาว่าเถาะไป เริ่มจะบกจะแห้งลงไป
ก็จะเหลือน้ำอยู่ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์ของสระละไป ปลาก็เริ่มเต้นเน่าแนวเน่าแนว ไหลลงมาตามน้ำแล้ว เห็นบ่พวกค่ะ ดิ้นบบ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 ลงมา
ผู้เก็บก็เก็บไปนำ ถังก็เอาตั้งข้อหม้อขาวๆ น่ะ เห็นบ่คะ เก็บได้ก็วางแปะลงไปในถังนั่นล่ะค่ะ อันเนื่องจากว่าน้ำมันเหลือหน่อยเนาะ หัวกะโหลกสูบน้ำมันก็จะมีตมเข้าไปมุด ฝ่ายแผนกอันสูบก็จะต้องมาคอยเดินจกเอาขี้ตมออกอยู่เรื่อยๆ คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นน้ำก็จะบ่บกง่ายเด้ ปลาก็จะบ่ได้ จะได้ตั้งแต่ส่วนข้างบน เอาค่ะ เอาบัดนี้เบิ่งการเก็บปลาหาปลาไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันเนาะ
แผนกรื้อ แผนกถอน แผนกเก็บ มีเบิดทุกแผนกว่าเถาะไป นี่ก็เป็นแผนกที่ใช้สวิงส่อนเอาในน้ำที่น้ำยังบ่ทันบกหลายปานใด ส่วนด้านหลังที่เห็นขมุมขมุมอยู่หั้นคือหาเก็บปลา ตรงนั้นจะเป็นแหนเด้ค่ะ ปลาก็จะมุดอยู่ในแหนนั่นล่ะ ก็เลยต้องเก็บปลาอยู่ใต้แหนขึ้นมา หันมาเบิ่งทางนี้บัดนี้ แผนกเก็บก็อยู่ข้างล่าง แผนกนั่งก็อยู่ข้างบนว่าเถาะไป ผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าโตดโมดอยู่ล่ะ พ่อใหญ่เสื้อเหลืองๆ นั่นน่ะ นั่งซี้ไม้ซี้มือบอกว่าปลามันไปอยู่ทางนั้นเด้อน่ะ ไล่จับเอาแหม เอา เฮาพามาเบิ่งปลาส่วนที่เก็บขึ้นมานี่ค่ะ เฮาจะเอามาใส่กระชังไว้ อันนี้ก็เป็นปลาเข็งนาเด้ค่ะนี่ ตัวใหญ่ใหญ่ ไข่ก็หลาย อันเจ้าส่วนตัวเบิ่มๆ นี่คือปลาสลิด ตัวใหญ่ขนาด มีแต่ไซส์เดียวกันทั้งเบิดแหมค่ะ หลายขนาดว่าเถาะไปค่ะ นอกจากจะมีปลาเข็งปลาสลิดแล้ว เฮาก็ยังมีอีกปลาส่วนหนึ่งที่ได้มา เห็นบ่ค่ะ ใส่กะคุมา เทจวกไว้ลงในกระชังหั่นล่ะ เทไว้เพื่อให้เขาคายดิน แล้วก็เอาไว้ขาย แล้วก็กินต่อไปค่ะ บ่มีแต่ปลาเท่านั้นเด้ มีปลาดุกอีอุ่ยใหญ่พู้นน่ะ พู้นน่ะ โตบักใหญ่ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตาสะออนคัก แม่นบ่ สำหรับคลิปสูบปลามื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ